สวัสดีครับลุงโอนะครับอ่าคลิปนี้มาคุยเกี่ยวกับการขนานชาร์จนะครับอ่าขนานชาร์จ เป็นยังไงทำยังไงอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าก่อนอื่นเราก็จะมาดูแผง บนหลังคาบ้านลุงโอก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันไกลๆ จะได้อธิบายแล้วก็ เห็นภาพไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปช้าๆนะครับบางท่านเป็นมือใหม่ก็ยัง ตามไม่ทันหรือว่ายังไม่เข้าใจ เอ่อเดี๋ยวจะซูมให้เข้าใกล้หน่อย ก็ ตั้งแต่เดิมแรกผมก็จะติดตั้งแผงเนี่ยด้านบนนะครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์นี่เห็นไหมครับเก้าแผงอ่าตอนที่เริ่มทำครั้งแรกเลยเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว สามร้อยสี่สิบวัตต์เก้าแผงแล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งแผงก็คือแผงนี้นี่ สามร้อยหกสิบวัตต์ ก็วัตต์เออไม่ สามร้อยหกสิบวัตต์ ก็แรงดันเขาไม่ต่างกันมากนะครับสามร้อยสี่สิบกับสามร้อยหกสิบ ผมก็จับ อนุกรมกันเลยเพราะว่าวัตต์เขาไม่ต่างกันมากแล้วก็โวลต์ที่เขาผลิตออกมาก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่า ถ้าเกิด แผงที่มี โวลต์สูงๆต่างกันสักเป็นร้อยโวลต์เป็นร้อยวัตต์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามาขนานกันหรือว่าอนุกรมกันเดี๋ยวแผงที่มีแรงดันเยอะกว่าเขาแรงดันเขาจะไปเท่ากับแผงที่มีแรงดันน้อยนะครับก็ ถ้าต่างกันมากไม่แนะนำให้มาจับเป็น string เดียวครับอันนี้ก็คือหนึ่ง string ของผม ผมก็จะตีเหมารวมเลยว่าสามร้อยสี่สิบวัตต์สิบแผงอ่าเห็นไหมครับ อันนี้สิบแผง ก็ใช้ ชาร์จลงที่อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ แล้วก็ หลายคน น่าจะเจอปัญหาเหมือนผมนะครับเพราะว่า เราใช้ไปใช้ไปแล้วเราเราอยากจะเพิ่มแผงอ่าแต่ว่า พอเวลาผ่านไปนานๆแผงรุ่นใหม่มาเพิ่มใช่ไหมครับมีวัตต์เยอะเลยครับทีนี้แผงรุ่นใหม่มาไม่เหมือนกับสมัยก่อนครับ สองสาม ปีที่แล้ว นี่เห็นสองแผงนี้ไหมครับหกร้อยวัตต์นี่ รับแสงสองหน้า แล้วก็แรงดันตั้งแปดสิบโวลต์นะครับโดยประมาณนะครับ รับแสงสองหน้าสาเหตุที่ผม ไม่ได้ติดตั้งแผงให้มันชิดไปกับหลังคาเหมือนกับแผ่นอื่นๆนี่ไหมครับเพราะว่า เราต้องการให้แสงสะท้อนบนหลังคาแล้วก็ สะท้อนไปด้านหลังก็สามารถ ผลิตพลังงานได้ด้วยก็เลย จำเป็นต้อง ตั้งเฉียงแล้วก็เราก็ไม่ไม่ติดชิดกันนะครับก็ให้แสงเขาลอดเข้าไปได้ เพื่อที่ที่จะผลิต พลังงานได้มากที่สุดนะความจริงแล้ว มันต้องด้านล่างนี้ต้องขึ้นมากว่านี้นะครับผมคำนวณผิดพลาดไปหน่อยก็ ก็ตีไปแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็คือให้มันให้มันให้เป็นแนวราบกว่านี้หน่อยอันนี้เฉียงไปนิดหนึ่ง ก็ เมื่อ เราได้ แผงใหม่มาที่วัตต์ต่างกับ string เก่าของเราเยอะนะครับ เราก็ไม่สามารถมา ขนาน string กันได้ หรือว่าจะมาต่อรวมเป็น string เดียวกันได้ เรา ทางออกอีกทางหนึ่งก็คือการขนานชาร์จนะครับนี่ เราก็จับสองแผ่นเนี้ยเป็น string เดียวกัน ตอนนี้ผมต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ หกร้อยวัตต์ เอ่อ ไฮโวลต์ คำว่าไฮโวลต์ก็คือเขาจ่ายออกมาประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า โวลต์นะครับถ้าเกิดแดดดีๆ ก็จับก็เป็น string หนึ่ง แล้วเราก็ไปต่อกับ charger MPPT อีกตัวนะครับ แล้วก็ช่วยกัน ชาร์จแบตอ่าก็หลังคาบ้าน ลุงโอก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบสอง แผ่นอ่าถ้านับทั้งหมด ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันครับ สายเส้นนี้นะครับที่ต่อกับแผงไฮโวลต์เมื่อกี้ด้านบนหลังคา นี่ลงมาเป็น สายเส้นนี้ แล้วก็ จะมาเข้าเบรกเกอร์ DC ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมทำชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ อันนี้แค่ใช้สาย หนึ่งจุดห้า นะครับ สายไฟ ที เอช ดับเบิลยู แบบอ่อนนะครับ นี่ก็เอามาทดลองเพื่อที่จะทำคลิป จะได้เห็นกันง่ายนะครับ เดี๋ยวพอทดลองเสร็จก็จะเก็บ สาย ใช้สายเอ่อ พี วี ขนาด หก มิลนะครับ นี่สาย พี วี สายนี้มาจากบนหลังคา เอ่อ string สองแผ่นเมื่อกี้นะครับที่เป็น เอ่อแผงไฮโวลต์หกร้อยวัตต์นะครับ ก็ เมื่อเราต่อขณะต่ออนุกรมกันแล้วสองแผงนู้นก็จะออกมาเป็นบวกลบแบบนี้นะครับอ่านี่เราก็เป็นบวก อันนี้ก็เป็นลบ เราก็มาต่อเข้ากับ นี่ charger MPPT ที่ เคยรีวิวไป ครั้งก่อนแล้วนะครับเจ้า charger ตัวดำ หน้าจอแดงนี้ พอเราเข้านี่นี่ผมติดไปแล้วทางด้านแผงแล้วก็ทางนี้ไปแบตนะครับ ผมก็ติดสเปคของเขานี่เขารองรับได้ถึง สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด ตั้งค่าจำกัดกระแสชาร์จได้นะครับอ่าแบตลิเธียมอันนี้เราก็สามารถตั้ง ตั้งค่าชาร์จได้ ไฟเข้าก็คือ สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ผม ผมอนุกรมกันมาสองแผ่นเมื่อกี้ครับ แผ่นหนึ่งประมาณ แปดสิบ โวลต์นะครับ พออนุกรมมามาบวกกันก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ เห็นไหมครับ ไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ที่เขาเป็น limit ของเขานะครับ นี่ ก็หลายคนถามนะว่า เครื่อง charger แล้วจะใช้กี่แผ่นอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ charger หรือว่า MPPT เขาก็จะกำหนดมาว่าตัวเขา รับแรงดันได้เท่าไหร่เห็นไหมครับ นี่เราก็แค่ อนุกรมหรือว่าขนานกันมาแผงของเรานะครับ ว่า จะกี่วัตต์ก็แล้วแต่ ให้แรงดันที่ออกมาจากปลายสายที่เราเอ่อ string กันเรียบร้อยแล้วนะปลายสายนี้ครับ ให้แรงดันมันอยู่ใน range ของเครื่องอยู่ใน range ที่ MPPT เขารับได้นะครับเห็นไหมครับของผมไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นไหมครับผมก็ ทำแรงดันจากแผงมาหนึ่งร้อยหกสิบนี่ปริมๆเลย สบายๆเลยมีจ่ายไฟ โดยไม่มีแบตก็จ่ายได้ แต่ตอนนี้ผมเอามาชาร์จแบตนะครับ ก็คือ ก็ผมตั้ง ครั้งก่อนก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ การตั้งค่า ก็ผมตั้งให้ charger ตัวนี้ชาร์จแบตเต็มอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบห้า โวลต์ก็คือแบตเต็มหยุดชาร์จ นี่ เราก็ตั้งเอาไปตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้แรงดันมาจากแผง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โวลต์ครับ นี่มาจากแผง แล้วก็กำลังวัตต์ก็ได้ประมาณ สามร้อย วัตต์ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ สามร้อย กว่าวัตต์ แล้วก็ชาร์จลงแบตอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง แอมป์ นี่นะครับ เดี๋ยวผมดูการชาร์จให้ดู นี่ก็ สายที่ไปแบตก็แดงบวกดำลบ ผมก็มาผ่าน เบรกเกอร์ ดี ซี ตัวหนึ่ง อันนี้คือการต่อชั่วคราวนะครับ เพื่อสาธิตแล้วก็ รีวิวให้เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเกิด ทำเสร็จแล้วก็จะติดตั้งอย่างถาวรก็จะทำด้วยสาย พี วี แล้วก็นำเจ้าตัวนี้ไปติดที่ฝาผนังนะครับ สาย แดงบวกดำลบนี่มาเข้าแบต M เอ็น เอ็ม ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ นี่ที่ใช้อยู่สองปีกว่าแล้ว ก็ใช้ได้ดีครับ รุ่นนี้ เอ็น เอ็ม ซี เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ นี่ก็ดูสายสีแดงก่อนนะครับ สายสีแดงที่มาจาก เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เราช่วยชาร์จก็คือขนานชาร์จเห็นไหมครับ สายสีแดง ผมก็เอามาต่อเข้ากับ นี่ขั้วบวกของ โมดูลนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มุมกว้างหน่อยนี่ ขั้วบวกของตู้แบตตู้นี้นี่ สายเส้นเล็กที่เราต่อเข้ามานี่สายเส้นใหญ่ก็คือที่ไป ที่ไปเข้าหนูเข้าไป เอ็ม ซี ซี นู้นครับเบรกเกอร์ตัวใหญ่นู้นเพื่อที่จะเข้าไปที่ เอ่ออินเวอร์เตอร์ ไฮบริดที่อยู่ในบ้านครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับนี่ ก็คือช่วยกันชาร์จเลยขนานกันนะครับ เส้นนี้ก็ชาร์จ เส้นนี้ก็ชาร์จ สายสีดำที่มาจากเจ้า charger ตัวดำเมื่อกี้ ก็ไปเข้าเหมือนกันครับนี่ขั้วลบ ขั้วลบอีกเส้นหนึ่งก็คือจะวิ่ง ออกมานู่นครับ แล้วก็ไปเข้า ตอนนี้เอ่อ บี เอ็ม เอส เสียอยู่นะครับ เลยไม่ได้ต่อผ่าน บี เอ็ม เอส ก็ต่อตรงเข้า อินเวอร์เตอร์ไฮบริดเลย ก็ใช้แต่ Active Balance ช่วย balance เซลล์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะมี บี เอ็ม เอส ก็จะดีกว่านะครับ จะปลอดภัยกว่า บี เอ็ม เอส ก็จะช่วยดูแล แบตของเรา นี่ แล้วก็อีก ก็คือการขนานเอ่อขนานชาร์จนี่สองเส้นสีดำสีแดงสองเส้น นี่วันนี้พูดไม่ค่อยชัดนะครับ อึดจริงอ่ะ สายมันหลุดไปอันนี้โอเค สายมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ผมต้อง ตอนเราขันน็อตอะไรต้องให้แน่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขั้วบวกขั้วลบมาแตะคันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นี้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ก็เจ้า MPPT DC นี้เขาก็จะทำหน้าที่ชาร์จอย่างเดียวนะครับ เขาไม่สนใจว่า ฝั่งนู้นจะดึงแบต ไปเท่าไหร่นะครับ ก็เขามีหน้าที่คือ แปลงไฟจากแสงแดดแล้วก็ชาร์จลงแบตชาร์จลงแบตอย่างเดียว แล้วผมก็ตั้งไว้ ของเขาที่ให้ชาร์จเขาตั้งค่าชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูของผมตั้งอยู่ที่ไม่เกินสิบแอมป์นี่ ผมบังคับให้เขาชาร์จแค่สูงสุดสิบแอมป์ตรงนี้นะครับก็จะไม่เกินสิบแอมป์ครับตรงนี้ เพราะว่าด้านในชาร์จอยู่สามสิบแอมป์นะครับ ถ้าเกิดแดดแรงเลยทางนี้ก็ชาร์จสิบทางนู้นชาร์จมาสามสิบ มันก็ประมาณสี่สิบนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะไปสำหรับแบตหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ ก็ ถ้าดีก็ไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะอันนี้ ก็ตั้งค่าไว้แล้ว ก็คือแรงดัน ห้าสิบเจ็ด โวลต์ในการชาร์จ เราก็ตั้ง M M เอ่อ อินเวอร์เตอร์ในบ้านเรา ห้าสิบเจ็ด โวลต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อินเวอร์เตอร์ในบ้านกันครับ อ่านี่ครับอินเวอร์เตอร์ ในบ้านลุงโอนะครับ ก็คือมูลเลอร์ขนาด หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับอ่าตัวนี้ก็ ใช้มาประมาณ เก้า เดือนแล้วนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีหยุดเปิดตลอด เก้า เดือน ก็ใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็เปิดมา เก้า เดือน ไม่ไม่ปิดเปิดตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันสำหรับมูลเลอร์นี่ผมหาดูในร้านค้าออนไลน์ไม่ค่อยเห็นนะครับ มีหลายคนถามกันมาก็ผมจะส่งลิงก์ไปให้ก็ไม่ ก็หาในร้านค้าออนไลน์ดังๆที่เราซื้อซื้อกันบ่อยๆ ก็หาไม่เจอนะครับ เพราะว่าเอ่อตู้ตู้เครื่องนี้ผมซื้อมาจากไพศาลอิเล็กทริกนะครับ ก็เป็น ร้านสาขาใหญ่ๆ ผมซื้อมาจากหาดใหญ่นะครับไพศาล อิเล็กทริก ก็จังหวัดใหญ่ๆก็มีขายครับก็มีหลายสาขาทั่วประเทศนะครับไพศาลถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ให้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะขายออนไลน์ด้วยยังไงก็เข้าไปคุยกับ ทางสาขาหรือเจ้าหน้าที่ของร้านได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็เดี๋ยวจะซูมเข้าไปหน่อยนะครับ นี่ ก็ตอนนี้เห็นไหมครับ นี่เปิดแอร์อยู่สองเครื่อง แต่ว่าเครื่องมันตัดไปแล้ว อุณหภูมิเขาทำได้แล้วก็เหลืออยู่เครื่องนึงที่ทำงานอยู่ก็กินประมาณเก้าร้อยกว่าวัตต์เห็นไหมครับแล้วเราก็มาดูว่าตอนนี้ เอ่ออินเวอร์เตอร์กำลังดึง ไฟจากแบตมาช่วยอยู่นะครับเพราะไฟจากแสงแดดมาไม่พอตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ แล้วก็เมฆเยอะมากไม่มีแสงแดดเลยครับแสงแดดอ่อนมาก ก็เลยผลิตมาได้ไม่พอกับ โหลดที่ต้องการนะครับก็จะดึงแบตไปใช้ แต่ว่าฝั่งเจ้า MPPT ตัวดำดูเขาก็ชาร์จลงอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยตรงนู้นอีกนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาดึงแบตไปเท่าไหร่นี่ขนาดเขากินไฟอยู่ประมาณเก้าร้อยวัตต์นะครับอ่ากดตรงนี้ เห็นไหมครับเขาดึงแบตไปแค่ห้าหรือหกแอมป์เองครับนิดเดียวนะครับดึงแบตไปช่วย นอกนั้นก็คือไฟที่มาจากแสงแดดนะครับ ดึงแบตมา นิดเดียวถ้าแดดแรงขึ้นมาก็ ก็จะไม่ต้องดึงแบตนะครับแต่ยังชาร์จลงแบตได้ด้วยก็คือเดี๋ยวเรามาดู การตั้งค่าตัวนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ ห้าสิบแปดนะครับ นี่อันนี้ศูนย์หนึ่ง ผมจะข้ามไปเลยนะครับ จะตั้งอยู่ที่แรงดันชาร์จห้าสิบแปดแล้วก็ให้แบตเต็มอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเท่ากับตัวข้างนอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นข้อที่ยี่สิบหกนะครับ นี่ข้อยี่สิบหกนี่คือแรงดันชาร์จนะครับชาร์จให้ชาร์จลงแบตนะครับห้าสิบแปดแล้วก็แบตเต็มเห็นไหมครับ แบตเต็มให้หยุดชาร์จอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับข้อที่ยี่สิบเจ็ดก็คือห้าสิบเจ็ดนี้เท่ากับตัวข้างนอกนะครับแบตเต็มห้าสิบเจ็ดเท่ากัน ก็อย่างอื่นก็เดี๋ยวจะค่อยแนะนำอีกครั้งนะเคยแนะนำไปแล้วนะครับกับการตั้งค่าของเครื่องอินเวอร์เตอร์อ่านี่ก็แค่ ให้ดูว่าการตั้งค่าชาร์จตัวด้านในกับตัวด้านนอกให้โวลต์เท่ากันนะครับอ่าเราตั้งตัวนี้แบตเต็มห้าสิบเจ็ดข้างนอกเราก็ตั้งให้แบตเต็มห้าสิบเจ็ดเขาก็จะได้หยุดชาร์จ พร้อมกันนะครับก็แรงดันจะได้เท่ากัน ก็หน้าตาประมาณนี้ครับที่ลุงโอใช้อยู่สำหรับ อินเวอร์เตอร์แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับด้านนอกอีกนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงการชาร์จลงแบตนะครับว่า แรงดันชาร์จที่เจ้าตัว MPPT ตัวดำนี้ส่งไปนะครับตอนนี้เห็นไหมครับแสงแดดมาขึ้นนิดหน่อยก็จะเพิ่มมาเป็นห้าจุดเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปหรือว่าก่อนที่ผมจะเปิดแอร์สองเครื่องนี้นะครับก็ตรงนี้ชาร์จจนสิบแอมป์เลยนะครับแสงแดดมาเยอะ ก็เดี๋ยวจะมาคุย การชาร์จตรงนี้นะครับว่ามันเป็นไฮบริดหรือเปล่าตามความเข้าใจของผมนะครับอ่ะ มาอยู่ทางนี้ก็ได้ จะมุมกว้างหน่อยอ่านี่ ก็พอเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าสายแบตแต่ละเส้นนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ ใช้โหลดแรงดันที่มาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์ด้านในเขาก็จะชาร์จลงแบตนะครับ แล้วก็ สาย ที่มาจากเจ้า MPPT ตัวสีดำนี้เขาก็ชาร์จลงแบตใช่ไหมครับเห็นไหมครับสีแดงกับสีดำก็เป็นขนานชาร์จเมื่อเป็นขนานชาร์จ แต่พอเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับพอแสงแดด on ไฟเอ่อเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ในบ้านเขาก็จะดึงไฟจากแบตไปใช้ใช่ไหมครับอ่านึกภาพตามนะครับเขาดึงไฟจากแบตไปใช้ก็คือเส้นนี้เส้นใหญ่ๆสองเส้น ดำบวกดำ แดงบวกดำลบอ่านี่เขาดึงไฟไปใช้นะครับ ทั้งในขณะเดียวกันเจ้า เครื่อง MPPT ตัวดำนี้เขาก็ชาร์จลงแบตใช่ไหมครับนี่พอเขาไม่สนใจเขาเขามีหน้าที่ชาร์จลงแบตอย่างเดียวเขาไม่สามารถดึงไฟจากแบตไปใช้ได้เขา MPPT ชาร์จลงแบต ในขณะที่อินเวอร์เตอร์ในบ้านเขาดึงไฟจากแบตไปใช้เห็นไหมครับ เรา รู้กันอยู่แล้วว่าแรงดันฝั่งไหน เยอะกว่า ก็ การไฟฟ้าก็จะดึงแรงดันฝั่งนั้นไปใช้ก่อนนะครับตามความเข้าใจของผมนะครับ นี่ ในขณะที่อินเวอร์เตอร์ในบ้านดึงไฟไปใช้เห็นไหมครับดึงไฟไปใช้ แล้วก็เจ้า MPPT ตัวดำจ่ายไฟออกมานี่ แทนที่เขาจะเอาลงแบตมันลำบากใช่ไหมครับถ้าเกิดชาร์จลงแบตนี่มันจะยาก แล้วก็สายเส้นใหญ่นี้ก็ดึงไปอยู่ก็ ในความเข้าใจของผมก็คือไฟที่มาจาก สายสีแดงของ MPPT ตัวดำนี่เขาก็จะวิ่งไปทางนู้นเลยนะครับเพราะตัวนี้ดึงดู แล้วก็ถ้าเกิดเขาชาร์จลงแบตในขณะที่สายนี้ดึงไฟไปไปจ่ายให้โหลดอยู่ ไปทางนี้มันง่ายกว่าครับนี่เข้าใจไหมครับ นี่ไฟนี้ชาร์จจาก MPPT ตัวดำนะครับนี่ เขาจะชาร์จลงแบต แต่ว่าตัวนี้สายเส้นใหญ่นี้เขาดึงไฟไปจ่ายให้โหลดอยู่นี่แทนนี้ก็จะมุดลงแบตเขาก็จะเลี้ยวมาทางนี้แทนในขณะที่ เจ้าอินเวอร์เตอร์ในบ้านดึงไฟจ่ายให้โหลดอยู่นะครับถ้าเกิดไฟจากแสงแดดไม่พอเขาจะดึงไฟจากแบตนี่ผมก็เข้าใจอันนี้ความเข้าใจของผมนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ผู้รู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ นี่มันก็จะช่วยถนอมแบตไปในตัวนะครับก็คือไฟไม่ต้องลงไปชาร์จแบตอยู่นะครับ ก็มาทางนี้เพราะว่ามันเลี้ยวมาทางนี้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าทางนี้ดึงไฟไปไปไปจ่ายให้โหลดอยู่นี่ ถ้าเกิดชาร์จลงแบตนี่ผมว่ามันจะยากกว่าไฟที่จะวิ่งไปครับทางนี้นะครับเพราะทางนี้มันดึงอยู่เหมือนกันกับสีดำเห็นไหมครับ ก็ทางนู้นดึงอยู่เพราะว่าแสงแดดไม่พอทางนี้ปล่อยไฟให้มาเพื่อชาร์จแบตเขาก็ วิ่งผ่านไปทางนู้นเลยเพื่อที่ไปจ่ายให้โหลดก่อน ถ้าเกิด แสงแดดมากพอไม่ต้องจ่ายให้โหลดแล้วอ่าค่อยมาชาร์จลงแบตอันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะครับถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ จะเยี่ยมมากเลยครับอ่าการ cycle ของแบต วงจรของแบตก็จะได้ หมดช้าลงนะครับอ่าเพราะว่าไฟมันวิ่งไปจ่าย มาจากแสงแดดแล้วก็วิ่งไปจ่ายให้โหลดเลย ก็จะช่วยยืด อายุการใช้งานของแบตนะครับแบตก็จะมีอายุมีอายุยืนยาวยิ่งขึ้นนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวก็จะขอตอนนี้ลงมาอยู่ด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวจะขอขึ้นไป ด้านบนอีกนิดหนึ่ง อึ๊บจึงนี่ อายุเยอะเลยครับตอนขึ้นขึ้นลงลงต้องระวังนี่เมื่อกี้ผมไปอยู่ด้านล่างตรงนู้น นี่ ก็เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยเจ้า เอ่อ MPPT ตัวนี้ครับตัวนี้รู้สึกว่าจะขายดีนะครับก็การใช้งานก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมใช้มาจากสักระยะใหญ่แล้ว ก็ นี่ก็จะมีพัดลมอยู่ด้านล่างนะครับนี่ก็เคยรีวิวไปแล้วตัวนี้นะครับยังไงใครสนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ด้านล่างใต้คลิปนะครับทั้ง MPPT แล้วก็แบตหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับเจ้าอินเวอร์เตอร์ก็จะพยายามหาลิงก์ให้นะครับว่าให้ เพื่อนๆที่ถามมาจะได้ซื้อหาซื้อไปใช้กันได้ครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคือการขนานชาร์จนะครับตัวนี้ก็ชาร์จตัว อินเวอร์เตอร์ด้านในทั้งชาร์จทั้งใช้นะครับตัวนู้นตัวนี้มีหน้าที่ชาร์จอย่างเดียวชาร์จอย่างเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย